มาแล้วครับขบวน 75 นะครับ วันนี้ช้า 17 นาทีแล้วครับกำลังจะผ่านจุดตัดหนองบัวนะครับ มารอดูขบวนผ่าน ได้เลยนะครับ วันนี้ขบวน 75 ช้า 17 นาที ตอนนี้ 17:11 นาทีนะครับ มีคนถ่ายด้วยนะครับ ดูขบวนนี้นะ วันนี้ขบวน 75มีแต่ไกลด้วยนะ แต่มัน ในรอบ 2 วันผมก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับผม ไม่ได้ถ่ายนานนะครับ ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเท่าไหร่นะ ยังไงแวะเข้ามาฝากมากดติดตามให้ด้วยนะ ช่องผมใกล้จะ170 Subscribe แล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาดูขบวนตอนนะครับผม 75 นะ มาแล้วครับมาแล้ว กำลังลดความเร็วลงมาเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับขบวน 75 นะก็ขอรอ ยิ้มให้ด้วยนะครับ จะถ่ายคลิปอะไรฝากติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ